คนที่เขาบอกว่าไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนกาพรรคอะไรก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ผมอยากจะบอกกับเขาว่าพรรคก้าวไกล คือความเปลี่ยนแปลงที่ท่านเชื่อถือได้ตรงปกแน่นอน เลือกแบบไหนได้แบบนั้น พวกผม แกนนำพรรคก้าวไกลทุกคน ผมสัญญากับทุกท่านที่ตัดสินใจไว้แล้วว่าคราวนี้เลือกเรา และให้ความไว้วางใจกับผม ขอสัญญากับทุกคนว่าเราจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง พวกเราคือความเปลี่ยนแปลงที่คุณถวิลหา เราคือความเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่า เราคือความเปลี่ยนแปลงที่ท่านเชื่อถือได้ เราคือความเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพที่คุ้มค่าเวลาของท่านแน่นอนชัยชนะของพรรคก้าวไกล จะเป็นชัยชนะที่สูงสุดของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ เราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกัน กว่า 300 นโยบาย ที่พรรคก้าวไกลทำไว้ทำได้จริงแน่นอน และรัฐสวัสดิการต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยสำหรับพี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคคนอื่นคราวที่แล้ว แล้วผิดหวังพี่น้องแบบที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะออกมาเลือกตั้งหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก ลูกหลานที่ต้องดูแลเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่อาจจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ปิดออกมาไม่ได้ ไม่ว่าจะมาเลือกตั้งหรือไม่มาเลือกตั้ง หรือบอกจะไปเลือกตั้งแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือบอกว่าไม่แน่ใจว่าคราวนี้ว่าจะเลือกพรรคไหน อยากให้ท่านมาลองของใหม่ดู สักครั้งจะเป็นไรครับพี่น้องครับ ผมขอสื่อสารกับท่านแบบนี้ครับว่าพรรคก้าวไกล คือการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่าเวลาของท่านแน่นอนเข้าคูหากาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ จุดยืนพรรคเราชัดเจนครับ ตรงปกแน่นอน เลือกแบบไหนได้แบบนั้น มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง